เอาละครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว blacxworld gamer นะครับ แล้วก็ ชาว ROV ทุกท่านด้วยนะฮะ
โอเค
วันนี้เราอยู่ในเกม ROV นะครับผม วันนี้ผมเติมไป รวมๆ สองพัน นะ มีอยู่ สองพัน คูปองนะฮะ เห็นว่า เห็นว่า กล่องทะลุมิติ ไม่ใช่ กล่องลิขิตลิลิขิตชะตาครับมันกลับมานะฮะ เป็นตัว Violet นั่นเอง ผมก็เลยอยากทำคลิปสุ่มนะฮะ อ่า เราก็จะเลือก เอา อ่า เราเลือก Violet นะ แล้วก็ เลือกตัวที่อยากได้ตัวอื่นๆอีก สามตัว ตัวอะไรดี นี่ตัวอะไรอะ มองยากแท้ ผมมาตัวนี้ Violet นี้ไม่มีแล้วมั้ง โจ๊กเกอร์แบทแมนแล้วกัน เพิ่มโอกาสรางวัลห้าเท่า คืออะไรอ่ะ ห้าเท่า ดิวครั้งแรก จัดไปเลยปะ สามห้าห้านะคูปอง สามสองหนึ่ง let's go ไปเร็วห้ามร้อย อือ ไม่ได้ครับ แลกเหรียญกระต่ายเลยขอขอดูแลกเหรียญกระต่ายหน่อย คลังรางวัล แลกเพื่ออะไรครับ ผมขอดูเรื่อง ไหนวะ อันนี้หรอ นี่มันลูกโป่งนะไม่ใช่หรอผมมีหมดแล้วพวกเนี้ย อ๋อ มีหลาย skin ครับ ไม่สนแล้วผม ผมกดต่อเลยกัน เหลือเหลืออีกพันแปดนะฮะ ไม่รู้จะหมดตัวไหม อ่ะ กดต่อไม่รอแล้วนะ เป็นห้าครั้งนะ บูทพลังพิเศษทำไมวะ บูทพลังทะลุมิติเพิ่มโอกาสได้รับรางวัลพิเศษห้าเท่าในการเล่นเพิ่มขึ้น พอผมกดธรรมดาดิ เอ๊บ อือหือ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เพิ่มโอกาสรางวัลพิเศษห้าเท่า อันนี้คือรางวัลพิเศษใช่ไหม อ่ะ มาหน่อยเหอะ มาหน่อยเหอะ มาหน่อย เออ เพียง อืม อันนี้มันทำอะไรได้วะ แลกเหรียญกระต่าย อ๋อ เรามีห้าสิบเอ็ดเหรียญครับ มันได้ได้ตัวอื่นนะเซ่ผมจะเอาไวโอเลตอ่ะ กลาง ส่งรางวัลที่คุณเลือก อ๋อ ผมว่านะ ผมว่าจัดไปต่อปะ อืม เดี๋ยวอยู่พันสามแล้วนะฮะ <laughs> เริ่มเริ่มร้อนเริ่มอุ่นๆนะอุ่นอุ่นอุ่น
พี่ไม่ได้แพ้
อุ่นอุ่นไป
แต่พี่ออมให้
มีเก้าสิบสองค่ะ เฮ้ย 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 ผมได้แล้ว ผมได้แล้วใช่ไหม ต้องเช็คผมต้องเช็ค ผมต้องเช็ค มันได้อยู่ไหนวะ หรืออยู่ในนี้ ดูก่อน กูตื่นเต้นคลังรางวัลหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ หรือหรือมันได้ไปแล้วเมื่อกี้ได้ป่ะเมื่อกี้ เนี่ยมันคือได้ไปแล้วอ่ะ ผมขอดูผมขอดู โอ้กูลวนกูลวนกูลวน ไหนวะ ต้องดูฮีโร่ดิฮีโร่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  carry ครับ carry ครับ carry ครับ เดี๋ยววะไวเลตนี่ ผมเคยเปิดตัวนี้แล้วนะ ได้เสียไปเยอะอยู่อะตัวเนี้ย ไหนไวเลต เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ครอบครอง อ้าวแล้วเมื่อกี้คืออะไรวะ อ้าว อ๋อเพิ่งมาโอ้โหระบบ โอ้แตกแต่ความ นี่ อือ อ่ามา เรา ดูเป็นขวัญตาเนี่ยฮะ <laughs> ได้แล้วว่ะ โอ้โหไวเลต skin เยอะจัดๆนะฮะบอกเลย นี่ อ้าว ตัวนี้เหรอ
Hey, what happened?
อ๋อผมต้องเปลี่ยนก่อนผมต้องเปลี่ยนเอาไหมเอาไหม ขออีกรอบนะขออีกรอบสามสองหนึ่งเช็คใหม่ <laughs> carry ครับ ไวเลตตัวนี้ก็ rare นะฮะ ถึงท่าน limited edition นี่ มีเกือบทุก skin หรือเปล่าวะ ก็ไม่ แต่ก็เยอะอยู่อะเสียกับตัวนี้ไปเยอะอยู่อะ นี่ก็มี นี่ไม่มี นี่ก็มี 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 โอเค รีวิวใหม่ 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 ทดลอง ไปฮะ เวลเลตของข้า นี่นะฮะ เดี๋ยว ทำไมมันหมุนไม่ได้วะ ผมเล่นในคอมอ่ะ อ้าว กำลังล็อกเมาส์กดเพื่อล็อก
授業が終わったら
ไหนไหน
テレモンウィングスの相手をしなくちゃ。
ผมขอลอง skill หน่อย
課題もあるし、最近いつもクマができちゃう。
เฮ้ย น่ารักอ่ะ นี่มีท่าเต้นด้วยฮะ ผมกดมองดูท่าเต้นมันยังไงวะ
みんなの役に立つように、もっと強くならなくちゃ。
โอ้ มอโตใช่ไหมกระด้า นี่กระโดด นี่แน่
世界を
นี่ยิงยิงอะเดอะเดอะเด
アクセルモード。
อะเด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 อะ อ่า
とりゃ
อะเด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 อะมาเดมาเด มาเด มาเดมาเดมาเด
クリオングレネード。
เตะ
アクボイドマスター。
โบเข้าไปเป็นไง เป็นไง กระโดด jumping
ラビットブレイカー。
อย่าเลยนะก้าไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคฮะก็ประมาณนี้นะคลิป เปิดสุ่มกล่องนะฮะโอ้โห ถือว่าถือว่าไม่เสียเยอะนะผมว่า หรือว่ามันแจกง่ายวะ ผมเติมเตรียมมาแล้วสองพันนะแต่เสียมันเท่าไหร่ดูก่อน โอ้โหเกือบสองพันแหละ <laughs> เกือบสองพันแหละทุกคน โอ้โห นึกว่าไม่เยอะแต่จริงๆก็เยอะอยู่นะ โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ